สวัสดีครับ
ค่ะท่านดร.สมศักดิ์ ศรีสมบูรณ์นะคะ
ศรีสมบูรณ์
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากที่แวะมาเยี่ยมร้าน Wellness Green Shop ของเรานะคะก็เลยจะขอถือโอกาส ถามถึงประวัติที่มาของดร.สมศักดิ์ที่ว่ามาใช้บริการของ Wellness ของเราเนี่ยค่ะ
ครับเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยมาใช้บริการเขาเรียกว่าอะไรล้างพิษล้างระบบลำไส้กับคุณหมอบุญชัย
ล้างพิษ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะมาจัดคือยังไงพอล้างนั่นออกมาแล้วมันออกมาเป็นไส้กรอก
อืม
ที่ภาษาทางนี้เขาใช้คำว่าไส้กรอกก็คือมันล้างลำไส้ออกมาไอ้เศษมันเมินอะไรลอยเป็นยวงอะไรออกมาฮะ
ออกมาเป็นยวงเป็นยาวยาว ค่ะก็คือล้างลากออกมาเลย
ใช่ใช่ใช่ล้าง
ความหมายอย่างนั้นค่ะ ก็ถือว่าสะอาดละตอนนั้น
ก็ถือว่าสะอาดแล้วก็โอเคสบายใจตอนนี้มาเมื่อต้นกรกฎาปีนี้เองเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ดีก็แน่น
แน่นแน่นท้อง
จุกเสียดท้องนะฮะแน่นจนหายใจแทบไม่ออก
อ๋อ อือหือ
ตัวซีดมือเย็น
อืม
ก็ รีบไปส่งโรงพยาบาล พอส่งโรงพยาบาลปั๊บ คุณหมอทำอัลตราซาวด์แล้วก็บอกว่า ถุงน้ำดีอักเสบ แล้วก็พบนิ่วเห็นอยู่เม็ดเล็กๆประมาณ5
อืม อืม
เซน ไม่ใช่เซน5 มิล
5 มิล
พอคุณหมอก็บอก
อยู่ในถุงน้ำดี
อยู่ที่ถุงน้ำดีคุณหมอว่างั้นนะฮะคราวนี้ก็หมอก็ถ้านั้นก็จะต้องผ่าตัดเอาถุงน้ำดีออก
อ่าฮะ
แต่ระหว่างนั้นก็ยังไม่ผ่าตัดเนื่องจากมันอักเสบ
อ๋อค่ะต้องรอรักษาอักเสบก่อน
คุณหมอก็ ใช่ใช่เม็ดเลือดขาวก็ขึ้นสูงด้วยคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรักษาให้หายอักเสบให้เม็ดเลือดขาวลงปกติก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
มาวางแผนผ่าตัด
นะฮะ มาวางแผนผ่าตัดนะฮะคราวนี้นั้นมันต้นกรกฎา
ค่ะ
พอผมมีประสบการณ์ในการ
ล้าง
ล้างพิษเนี่ยล้างลำไส้อะไรนี่นะ ก็นึกขึ้นมาได้เอ๊ะ ต้นสิงหาผมเลยไปที่บางไทรอยุธยาเวลเนส
อ๋อของคุณหมอบุญชัยเนาะ
ของคุณหมอบุญชัย
Wellness Center
ไปเข้าคอร์สอยู่2 วัน สัก2 คืน3 วันเนาะ
ค่ะ
พอวันสุดท้ายเขามีการสวนทวารแล้วก็ตอนเช้า ไส้กรอกมันออกมาอีก ออกมาเยอะแต่คราวนี้มีเม็ดนิ่วออกมาด้วย
อืม อืม
ประมาณ
เยอะไหมคะ
20 เม็ด
อืม
เม็ดเล็กๆนะฮะ ก็เดี๋ยวดูในภาพได้ภาพจะมีให้เห็นนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
คราวนี้ทางผู้จัดคอร์สบอกว่าใช่อันนี้ดีแล้วล่ะที่เห็นเนี่ย ก็ตอนก่อนกลับบ้านตอนประมาณ 11 โมงถึงเที่ยงเนี่ยให้ ให้สวนอีกทีนะ
อืม
ปรากฏว่า โอ้โหตอนนี้ออกมานิ่วออกมาเป็น100 เม็ดเลย แล้วก็มีเม็ดใหญ่ๆขนาดหัวแม่ก้อยเนี่ยออกมาถึง5-6
ค่ะ
เม็ด
โอ้
คุณหมอบอกว่าเออนี่เนี่ยดีออกมาเนี่ยดีแล้วนะฮะผมก็เลยโอ้สบายใจว่า เราก็จะมีภาพให้ดูด้วยนะ
ค่ะค่ะ
สบายใจว่าเออเนี่ยที่ไม่อยากผ่าตัด
นิ่ว
คุณหมอก็แนะนำว่าให้เคี้ยวอาหารให้ละเอียดต่อไปนี้แล้วก็ของมันๆอะไรต่ออะไรก็ลดลงสบายใจแล้วว่าผมไม่อยากไปผ่าตัดละ
ค่ะ โอ้โหมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับเรื่องการผ่าตัด
ที่เอาถุงน้ำดีออกเนี่ย
มันเป็นตลอดชีวิตเลยนะเราจะไม่มีที่เก็บถุงน้ำดี
ไม่
ชีวิตจะเปลี่ยนไปการดำเนินชีวิตต้องเปลี่ยนไปไม่ปกติแล้ว
อ่า
เพราะว่าถ้าหมอแผนปัจจุบันนะเขาก็ต้องเอาถุงน้ำดีออกอย่างเดียวมันต้องยกออกไปทั้งพวงเลยไงฮะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ที่ปรึกษามาก็อย่างนั้นฮะบอกว่าต้องยกออกทั้งพวง
ค่ะ
แต่เอาละสบายใจแล้วมาเจอทางนี้เป็นแค่ทางเลือกที่
โอ้โห แสดงว่า โชคดีของชีวิต
พิเศษที่ดีมากโชคดีมากเลย
อืม
แต่เวลามันอึดอัดมันเสียดอะไรขึ้นมาอาหารมันไม่ย่อย
ค่ะ
มันไม่นั่นนะมันทรมานมากนะฮะมันหายใจแทบไม่ออกเลย
อื ม
ครับ ก็มาเจอทางที่ดีละ
ก็ มาเจอทางเลือกที่มัน
ระบบของ ที่เข้าคอร์สกับคุณหมอบุญชัยอิสราพิสิทธิ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
ถ้าอย่างนั้นนี่เราถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างที่เรามักจะเชิญชวนให้คนไปล้างพิษตับหรือว่าเข้าคอร์สล้างลำไส้เนี่ยทุกคนก็คิดไม่ออกมันจะมีประโยชน์จริงหรือเพราะเราก็อยู่มาได้ตั้ง50 ปี60 ปีก็ไม่เห็นต้องล้างก็อยู่ได้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
แต่วันนี้เรามาเจอของจริงว่าท่านด็อกเตอร์เนี่ยเป็นนิ่วในถุงน้ำดีแล้วมีอาการด้วยแล้วหมอก็นัดที่จะต้องผ่าตัดแต่เลือกที่จะมาทางนี้ก่อน ซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกและทางรอด รอดจากการผ่าตัดไงฮะก็ปรากฏว่านิ่วมันก็ออกมาจริงๆอันนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์อาจารย์ไม่ใช่เป็นมโนไม่ใช่เป็นไสยศาสตร์เลยนะคะ
<laughs> ไม่ใช่ฮะเพราะว่าเรา
ออกมาชัดๆอ่ะ
เอามาชัดๆแล้วเราก็เก็บตัวอย่างไว้เวลาถ่ายอะนะ
อือฮึ ค่ะ
เก็บใส่ถุงพลาสติก
ต้องให้คุณหมอดู
แล้วเอาถ่ายภาพมาให้คุณหมอดู
ค่ะ
ครับครับเราก็สวนทวารเอง
อืม
อะไรเองทำตามระบบที่คุณหมอบุญชัยเซตไว้
ที่คุณหมอเซตไว้ ใช่
ว่าจะต้องอย่างนั้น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 จนกระทั่งถึงเช้าวันที่จะสิ้นสุดโครงการนะก็สวนแล้วก็นิ่วก็ออกมาตามที่เล่าให้ฟังครับ
ค่ะ ใช่ แล้วจากประสบการณ์นะคะการล้างพิษตับและก็ล้างลำไส้ของคุณหมอบุญชัยเนี่ยดิฉันได้ยินได้ฟังมาเยอะมากที่ว่านิ่วในถุงน้ำดีหลุดนิ่วในถุงน้ำดีหลุดแต่เราไม่เคยเจอของจริงและคนจริงสักครั้งหนึ่งได้ยินแต่คำเล่าลือแล้วก็บอกกันมาต่อๆนะคะแต่วันเนี้ยเราเจอแล้วจริงๆเป็นคนที่อยู่เชียงใหม่ด้วย แล้วก็รอไม่ไหวที่เชียงใหม่ยังไม่จัดสักที ท่านก็ต้องมุ่งตรงไปที่อยุธยา
ไปที่อยุธยาเลย
ต้นตอของเหตุเลยนะคะ ที่อยุธยาเขาก็จะจัดคอร์สบ่อยๆ
ฮะ
ท่านก็โชคดีได้เข้าไป แล้วก็ได้ผลออกมา แล้วท่านก็แข็งแรง ไม่อืดท้องไม่แน่นท้อง แล้วสำคัญที่สุดคือไม่ต้องผ่าตัด ผ่าตัดไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เรื่องใหญ่กว่านั้นก็คือว่าถุงน้ำดีจะไม่มีแล้วในชีวิตนี้ อาจารย์ก็จะต้องมีอวัยวะไม่ครบ 32 แล้ว ซึ่งตรงนั้นแหละ
<laughs>
ชีวิตความเป็นอยู่ก็เปลี่ยนไปนะคะ เพราะไม่มีที่พักน้ำดีให้ในการย่อยไขมัน เมื่อไม่มีตรงเนี้ย ชีวิตเป็นอยู่ก็ต้องชะลอลง
เปลี่ยนไป
ลดลง ความสุขก็หายไปบางส่วน
แล้ว เราไม่รู้ว่าผลข้างเคียงมันจะมีอะไรเพราะว่าแต่ละคนมันก็ต่างแตกต่างมีผลข้างเคียงแตกต่างกันไป
มีอะไรอีก ใช่ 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 เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่คุณหมอบุญชัยเนี่ย ท่านเป็นในหลักวิทยาศาสตร์การแพทย์เลยนะคะ ในโปรแกรมที่ท่านจัดให้ใน2คืน3วันเนี่ย ท่านก็จะมีเป็นตอนว่าจะต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นถุงน้ำดีเนี่ย เมื่อท่านมีจังหวะของท่านแล้ว ท่านบอกว่าท่านจะทำให้ถุงน้ำดีมันโป่งพองก่อน โดยวิธีการของท่านนะคะ เสร็จแล้วหลังจากวันสุดท้ายเนี่ย ถุงน้ำดีมันก็จะบีบพรวดออกมา ซึ่งนิ่วมันจะต้องหลุดออกมาโดยหน้าที่ของมันที่มันบีบออกมานะคะ
ครับ
อันนี้แหละคือวิธีที่คุณหมอบุญชัยสุดยอดของขบวนการที่ท่านคิดออกมา แล้วยังมีอีกขบวนการหนึ่งที่ให้ทานอะไรนะคะอาจารย์ แล้วมันเหมือนเป็นสกอตไบรท์เป็นลากไส้กรอกเราออกมาเนี่ย
อ๋อตอนที่เข้าคอร์สเนี่ยคุณหมอให้ทานพวกผลไม้ก่อนเพื่อขับของเสียของเก่าออกมาแล้วผลไม้เนี่ยมันไม่มีไขมันมันไม่มีมันอะไรนะฮะเสร็จแล้วก็จะเป็น
ค่ะ ออกไปค่ะ ค่ะ ซีเรียล
อะไรซีเรียลที่ของคุณหมอบุญชัยโดยเฉพาะนั่นแหละ
โดยเฉพาะเลยค่ะ
แห้งๆนะฮะพอแล้วก็ผสมตาม
สูตรของท่านเนาะ
สูตรของท่านอ่ะแล้วก็กินเข้าไปแล้วมันก็จะไปพองข้างในแล้วมันก็จะไปลาก
ค่ะไปครูดไปล้างชะล้างลำไส้
ลา กเอาไอ้ คราบมันคราบที่ลำไส้ออกมาโอ้โหของผมคราวนี้นี่ออกมาเป็นยวงเหมือนลำไส้เลย
ค่ะ คือมันเป็นแพทเทิร์นที่มันอยู่ของมันนะเนาะ
<laughs> ก็
คือดึงออกมาให้หมดอะลากออกมาเลย
ดูในภาพได้ ดูใน ดูในภาพเห็นชัดฮะเพราะผมถ่ายภาพเก็บไว้ด้วย
ค่ะ ได้เดี๋ยวเราจะมีภาพมาโชว์ด้วยนะคะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นคอร์สล้างพิษตับหรือคอร์สล้างลำไส้เนี่ย ไม่ใช่มีเฉพาะของหมอบุญชัยที่เดียวนะคะ ที่อื่นก็มีดิฉันเคยได้ยินมาประจำ แต่ดิฉันขอยืนยันว่าของคุณหมอบุญชัยเป็นวิทยาศาสตร์ แล้วก็มีจังหวะในการที่จะล้างให้มันอย่างไรให้ได้ตัวนี้อย่างไรให้ได้ อุจจาระออกมาอย่างไรที่จะทำให้ลำไส้สะอาดจริง และอย่างไรที่จะให้นิ่วออกมา ถ้าเป็นบางที่เนี่ยดิฉันว่ามันก็อาจจะประมาณการ แต่มันไม่ชัดเจนอย่างนี้ แต่ของหมอบุญชัยเนี่ยเป็นแนววิทยาศาสตร์ที่เชื่อถือได้ แล้วคุณหมอก็เป็นหมอแผนปัจจุบันด้วย ไม่ใช่เป็นแพทย์แผนโบราณนะคะ เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจว่าคอร์สล้างพิษของหมอบุญชัยเนี่ยทำให้ลำไส้เราสะอาดจริง เมื่อลำไส้สะอาดแล้วเนี่ยมันก็สามารถทำหน้าที่ดูดซึม ไม่ว่าจะอาหารหรือยาให้กับร่างกายเราได้ เพราะฉะนั้นหลายๆคนกินยาเท่าไหร่ก็ยังไม่หายปวดต้องเพิ่มยาต้องเพิ่มยาแก้อักเสบก็ยังไม่หายสักทีก็ต้องเพิ่มยาเพราะอะไรรู้ไหมยากินเข้าไป100ดูดซึมได้แค่50มันทิ้งเสีย50เพราะทิ้งทำไมเพราะว่าลำไส้มันเคลือบด้วย น้ำมันเคลือบด้วยสิ่งสกปรกอยู่มันการดูดซึมมันก็น้อยลงไงฮะอาจารย์เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้
อืมอืม อ่าฮะฮะ
เราลืมคิดไป
อ๋อ
ทีนี้ก็ลองมาให้ ทุกท่านได้จินตนาการตามดิฉันนะคะสมมุติว่าเราทำกับข้าวที่ในครัวของเราอ่ะมันจะมีน้ำมันกระเด็นกระดอนออกไปที่เตาแก๊สของเราถามว่าน้ำมันที่ติดคราบที่เตาแก๊สน่ะเราเอาผ้าแห้งๆไปเช็ดออกไหมคะอาจารย์ว่า
อืมอืม
มันไม่ออกมันเหนียวหนึบเลยนะคะเราจะเอาผ้าชุบน้ำเช็ดมันก็ไม่ออกมันต้องลงด้วยผงซักฟอกหรือสบู่หรือน้ำยาล้างจานถูขัดสกอตไบรท์ถึงจะออกนะคะแล้วถามว่าลำไส้ของเราล่ะคะมันไม่ยิ่งกว่าไอ้ คราบน้ำมันที่บนเตาแก๊สเราหรอคะแล้วมันสะสมมาเป็นเวลา20ปีบางคนสะสมมา60ปีบางคนสะสมมา50ปีถามว่ามันจะเคลือบด้วยสิ่งสกปรกเหล่านี้มากขนาดไหนเพราะฉะนั้น สงสารลำไส้เถอะค่ะมาล้างมันออกให้มันสะอาดแล้วมันจะได้ทำหน้าที่ของมันสมบูรณ์จึงขอเชิญชวนนะคะถ้ามีคอร์สล้างพิษในชีวิตหนึ่งเนี่ยคงต้องล้างสักครั้งหนึ่งแต่จริงๆถ้าให้เป็นหลักการจริงต้องทุกปีนะอาจารย์เนาะและนี่ของอาจารย์หมอยังบอกว่า6เดือนต้องมาล้างครั้งหนึ่ง
อืม เพราะว่ามีเยอะนิ่วเยอะนิ่ว
เพราะว่านิ่วมันยังมีอยู่แต่ถ้าเราไม่มีนิ่วเนี่ยเราล้างลำไส้ปีละครั้งก็หรูแล้วค่ะเพราะฉะนั้นการลงทุนตรงนี้มันลงทุนเพื่อสุขภาพบางคนก็ว่าค่าใช้จ่ายมันมีมันจะแพงไปไหมดิฉันว่าถ้าเพื่อสุขภาพแล้วไม่แพงค่ะดีกว่าเราไปซื้อยา
เยอะ ครับ
ดีกว่าเราไปเสียค่าผ่าตัดนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายตรงนี้ดิฉันเปรียบเสมือนเรากำลังซื้อทัวร์ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวทะเลกลับมาไม่มีอะไรแต่ไปทางเนี้ย
ผมเสริมนิดหนึ่งหลังจากที่ผมไปถ่ายง่ายถ่ายสะดวกถ่ายทุกวันเลย
จ้ะ ก็ลำไส้เขาเก่งอ่ะเขาดีแล้วอ่ะเขาทำงานได้เต็มที่อ่ะ
ฮะฮะ ฮะฮะแล้ว
มันไม่อุ้ยอ้ายอ่ะ
พอถ่ายง่ายถ่ายสะดวกถ่ายทุกวันเนี่ยมันรู้สึกว่า
นั้น ขอเชิญชวนนะคะคอร์สล้างพิษของเชียงใหม่เราจะจัดปีละ1ครั้งงวดนี้จะจัดวันที่30กันยาค่ะก็ขอเชิญชวนถ้าท่านใดรักสุขภาพ รักที่จะทำให้ร่างกายสะอาดรักที่จะไม่ป่วยรักที่จะไม่ต้องไปรักษา แล้วเราไม่รู้หรอกว่าเรากำลังจะมีนิ่วที่ถุงน้ำดีหรือเปล่าอาจารย์มันยังไม่เกิดอาการไงเรามานำมันออกไปก่อนดีไหมก่อนที่มันจะมีเยอะกว่านี้และก่อนที่จะทำให้ ต้องมีอาการอืดท้องเหมือนอาจารย์อาจารย์ล้างไปแค่4ปีนะคะตอนนั้นไม่มีอะไรเลยนะคะแต่พอ4ปีให้หลังมาเจอเลยค่ะ
ผมชอบทานมันๆด้วย
อาการ โอ้นั่นแหละแล้วมันอร่อยอาจารย์ของมันอ่ะมันอร่อยเรามาทานให้อร่อยโดยที่ว่าร่างกายเราก็ไม่เจ็บปวดไม่ทรมานนะคะเพราะฉะนั้นจึงขอเชิญชวนค่ะและทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องขอขอบคุณคุณหมอบุญชัยอิศราพิสิษฐ์ค่ะที่คิดโครงการดีๆอย่างนี้มาให้กับพวกเราทำให้พวกเรามีกำไรค่ะเราไม่ต้องอยู่อย่าง
<laughs> อร่อย
เดินทางไปหาโรงพยาบาลเราต้องรักษาก่อนป่วย ไม่ใช่ว่าเราป่วยแล้วค่อยมารักษา เราต้องป้องกันก่อนที่จะป่วยค่ะ
อืม
ดีที่สุดค่ะ
อืม
คุณหมอบุญชัยมีสโลแกนว่า ต้องอายุยืนแบบไม่ป่วย เพราะฉะนั้นเราอย่าอธิษฐานว่าขอให้อายุยืนอย่างเดียวนะ
อืม
ต้องยืนแบบไม่ป่วย
แข็งแรง
ถ้า ยืนแล้วป่วย อายุยาว 90 ปี 100 ปี แต่นอนติดเตียงเป็นโรคโน่นโรคนี้ก็ไม่มีประโยชน์
ไม่ดี
เพราะฉะนั้นเราขออยู่อย่างไม่เป็นโรค และก็อยู่อย่างสุขภาพแข็งแรง ได้ด้วยวิธีของคุณหมอบุญชัย ที่เชียงใหม่มีศูนย์ของคุณหมอบุญชัยชื่อ Wellness Green Shop อยู่ที่สี่แยกหนองหอยนะคะ ดิฉันยินดีให้คำปรึกษาและช่วยเหลือ เพราะว่าเราเสียสละทำงานตรงนี้ก็ด้วยอุดมการณ์ว่าอยากให้คนอื่นได้มีสุขภาพดีเช่นกัน ถ้าท่านมาเจอทางนี้แล้วคือทางรอด
ครับ ครับโอเค
ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะอาจารย์
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ